วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่นในยุค เก้าสิบ นั่นก็คือ แตรมทามาก็อต ไม่เอานะเกรงใจกับฉันปะ <laughs> โอเค อันนี้นะครับมีราคาที่ หกสิบแปด บาท เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะว่าของเล่นในยุค เก้าสิบ ชิ้นนี้ มันจะเป็นอย่างไร เด็กรุ่นใหม่จะรู้จักหรือเปล่านะ นี่เลยทุกคนทามาก็อตผมจะเปิดแล้วนะ พร้อมกันทุกคน หนึ่ง สอง อุ้ยมีเสียงมีเสียงเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไง มาแล้วอะดูเป็นตัวเห็นปะ เฮ้ยทุกคนนี่คือทามาก็อตคิดถึงเลยอ่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะว่ามันเล่นยังไง โอ้ยมันเลือกได้อันนี้เหมือนจะเป็นไก่นะทุกคน นี่เฮ้ย มีหลายอย่างให้เลือกนะทุกคนลองดูสิเดี๋ยวผมลองเลือกก่อนเลยนะผมเอาเป็นตัวอะไรดีเฮ้ยมีหลายตัวมากอะทุกคนเลี้ยงหอยทากแล้วกันนะน่ารักดีถ้าเราจะเลี้ยงก็ select อ่ะอันนี้อะไรก็ไม่รู้ลองกดอันนี้แล้วกันนะ reset เอ๊ะมันเล่นยังไงนะลืมไปแล้วอะดูดิมันมีให้เลือกตั้งเวลาอะไรสักอย่างหนึ่งอะทุกคนอ่ะเวลาตอนนี้หรือเปล่า เวลาตอนนี้มันสิบเจ็ด เล่นยังไงเนี่ย ลืมอะ เฮ้ย ดูดิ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 มาแล้ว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 เห็นที่กระพริบอยู่ข้างล่างป่ะทุกคน มันคืออารมณ์มะเหมือนแบบว่าจะบ่งบอกว่าอารมณ์ของเจ้าตัวนี้มันเป็นยังไงนะมันก็จะมีแบบหน้าบึ้งหน้ายิ้มให้เราดูนะครับเนี่ยดูอันนี้ก็จะเลือกได้ด้วยเห็นไหมมันจะเลือกอย่างนี้ได้ เปลี่ยนมาเป็นหมีแพนด้าก็งงๆนะว่าเล่นยังไง <laughs> นี่นี่กินอาหารแล้วกินอาหาร อ๋อนี่กินก่อน ไปเล่นกีฬาหน่อย นี่นี่กำลังเล่นกีฬาจ้า น้องกำลังเล่นกีฬานะมันอย่างนี้ได้เว้ยดูนะ ปึ้ง ปึ้งไอ้ ไอ้ พาน้องไปเล่นกีฬาเล่นกีฬาเสร็จเราต้องไปขี้ <laughs> คือขับถ่ายเป็นอย่างนี้เหรออันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรมีอันนี้ด้วย ใครที่เคยเล่นทามาก็อตแบบนี้นะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยว่ามันเล่นยังไงเออผมก็ลืมแล้วเหมือนกันมันเป็นของเล่นในยุค เก้าสิบ เนาะมันเป็นยุคหนึ่งที่แบบคือใครๆก็พกอะยุคนั้นอะก็อันนี้ไปอ่านมานะไม่ได้เกิดในยุคนั้น นี่คือเรื่องราวในวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวลาไปด้วยน้องขี้แล้วกันนะบ๊ายบาย
ทามาก็อตหรือทามาก็อตจิของเล่นในยุค เก้าสิบ แทบไม่มีใครไม่รู้จักเจ้าของเล่นชิ้นนี้ เจ้าของเล่นรูปไข่ทามาก็อตจิ โดยการเล่นหลักๆ คือการจำลองให้ผู้เล่นได้เลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่ง อย่าให้มันตาย ซึ่งจะมีทั้งการให้อาหาร การพักผ่อน การอ่านหนังสือ และก็ฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมาย ในช่วงปลายยุค เก้าสิบ ต้องบอกเลยนะครับว่าทามาก็อตจิเป็นของเล่นที่สนุกมาก แล้วก็เป็นที่นิยมสำหรับเด็กๆ ทั่วทุกหนทุกแห่งเลยก็ว่าได้ แต่เมื่อมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาทำให้เจ้าเครื่องทามาก็อตจิรูปไข่แบบนี้ จากที่เคยฮิตก็ถูกลดความนิยมลงนั่นเอง
เรียนออนไลน์เลยไม่ได้เจอหน้าเธอ อยู่บ้านจนเพลอเพราะคิดฮอดจริงๆ พอได้เจอกันก็ต้องเว้นระยะ ไม่ได้ไกลกันเลยสัก